ยุคสุดท้ายในไบเบิลคืออะไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Secrets from God วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่หลายคนสงสัย ยุคสุดท้ายในไบเบิลหมายความว่าอย่างไร เรากำลังเข้าใกล้วันสิ้นโลกจริงหรือไม่ พระคัมภีร์บอกเราว่า โลกนี้จะมีจุดจบ แต่ไม่ใช่จุดจบของความหวัง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ ในมัทธิวบทที่ 24 นะครับ พระเยซูตรัสว่าก่อนถึงวันสิ้นสุดจะมีสัญญาณต่างๆ ทั้งสงคราม ภัยพิบัติ ความรักจืดจาง และข่าวประเสริฐจะถูกประกาศไปทั่วโลก จากนั้นจะเกิดช่วงที่เรียกว่า ความทุกข์ลำบากใหญ่หลวง เป็นเวลาที่โลกจะเผชิญความมืดมนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และจะมีผู้นำหลอกลวงที่เรียกว่าสัตว์ร้าย หรือ Antichrist ล่อลวงมนุษย์ให้พ้นจากความจริง แต่ในที่สุดนะครับ พระเยซูจะเสด็จกลับมา ไม่ใช่ในร่างของผู้รับใช้เหมือนครั้งแรก แต่กลับมาในพระสิริอันยิ่งใหญ่ พร้อมตัดสินโลก จุดมุ่งหมายของการสอนเรื่องยุคสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อทำให้เรากลัวนะครับ แต่เพื่อให้เราตื่นรู้ กลับใจใหม่ และเตรียมพร้อม เพราะเราทุกคนจะได้พบพระองค์ไม่วันใดก็วันหนึ่ง พระเยซูตรัสไว้ว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านจะเสด็จมาเวลาไหน มัทธิว 24 ข้อที่ 42 นะครับ ขอบคุณที่รับฟังในวันนี้ครับ หากพี่น้องอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น หรือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ อย่าลังเลที่จะติดต่อหรือรับฟังตอนต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ